Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วจ้า มาแล้ว Hollywood Game Night Thailand
นี่เนียนมานั่งทางนี้ตลอดเลยนะชิปปี้อ่ะเออ
เออเขาเขาเริ่มเริ่มรู้แล้วว่าอยู่ตรงนู้นอาจจะไม่รอดไง
ใช่ครับ อยู่ตรงนู้นมันอับ
อับไงอับอับอับ
อับอะไรอะไรอับ ไม่ อับ
อะไรอับ
อับชื้น
อับชื้น
อับมาแล้วสิบสองเดือน
อับอะไรอ่ะ
อับอับ
โอ้ยอับอับแบบเนี้ยไม่ไม่ค่อยมีตังค์ใช้เหรอ
ทำไมอ่ะ
อับจนอับจนเอ้ย
ก่อนจะไปแข่งเกมต่อไปต้องถามชิปปี้ก่อนว่าล่าสุดเนี่ยเขาเป็นคนที่คว้าดอกไม้ในงานแต่งได้ของคุณแมทภีรนีย์
อุ๊ย อุ๊ยจะแต่งแล้วดิ
คือมันเป็นสัญลักษณ์ที่ส่งจากฟ้ามาแล้วว่าข่าวดีคู่ต่อไปน่าจะเป็นของเขา
จริงเหรอ
มันเหมือนหวยล็อกหรือเปล่าชิปปี้
อ่ะพูดตรงๆเลยนะ
อ่า
อันนี้ไม่ได้พูดที่ไหนเลยนะ
เออเออเออพูดตรงๆพูดตรงๆมันบรรทัด
คือทุกคนเขาดื่มกันอยู่
อ๋อเหรอ
แล้วหนูไม่ดื่ม แล้วพี่แมทเขาก็ขึ้นไปบนเก้าอี้หนูก็ชิปก็หันไปดูบรรยากาศ ไม่มีใครไปเลยชิปก็เลยวิ่งไปเอาคนเดียว
อ๋อหนูเป็นคนเดียว
แล้วคือ
ที่ไม่มีใครแย่ง
มีลูกเพื่อนๆที่อยู่ข้างหน้าเวที
เด็กๆ
ใช่แล้วหนูก็กลัวดอกไม้จะไปกระแทกหน้าน้องเขาหนูก็เลยไปรับให้
หุยความดี ความดีแบบนี้จะต้องอัปเดตกันแล้วล่ะว่าของเขาพอเขาได้ดอกไม้มาปุ๊บ
เป็นไงเป็นไง
มันจะแต่งเมื่อไหร่
ไม่รู้ค่ะ
ยังไม่รู้ก็ขอให้โชคดีแล้วก็ขอให้บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมีความสุขแบบเนี้ยแต่งแล้วอ่ะดีใช่ปะล่ะ
เออ
ใช่
แต่งแล้วดีป่ะ
ถ้าอยาก อ่า
ดี
ต้องบอกนะชิปปี้เวลาแต่งไปแล้วเนี่ยต้องต้องเข้าใจซึ่งกันและกันอย่าไปรำคาญเวลาเขาทำอะไรอย่างคุณวิลลี่นี่ตลอดเวลาเลยแบบจะ แฟนจะชอบเยลลี่เออเย็นนี้กินอะไรอะลี่ลี่ก็โอ้รำคาญรำคาญ ของผมตรงกันข้ามกับเขาเลยแฟนโทรมาเหมือนกันว่า จะเอาอะไรกินละวันนี้จะเอาอะไรกินละวันนี้ คุณอย่ารำคาญสิฮะ
อ่ะเกมเกมนี้ครับหกภาพปราบเซียน อันนี้จะเป็นภาพของเพื่อนเราในวงการบันเทิงที่เรารู้จักอยู่แล้ว
อ่า
เลี้ยงตั้งแต่ตอนเข้าวงการใหม่ๆจนถึงปัจจุบันของเขา
เออ
ทีมของคุณโซเซฟจะได้เล่นก่อนพวกคุณนั่งดูไปก่อนเลยพร้อมแล้วเรามาดูกันนะครับว่าหลังภาพนี้คือใครพร้อมแล้วเปิดภาพ
จ้า
เอ๊
อุ้ย ลงเหรอ
โห
ล่าสุดนี่ล่าสุด
ทีมไหน ทีมเราเหรอ
จตุรงค์ใช่ทีมเรา
โอ๊ย
ต้องดูตามเรื่องเลยล่ะ
เอาตรงหน้าเท่ากันหมดเลยนะบอกเลย
คือ ใช่หน้าเท่ากันหมดคุณต้องจำผลงานอย่างเดียวละก็จะมีหนึ่งคนที่เป็นคนวิ่งสลับภาพไปพอสลับตามที่พอใจแล้วเนี่ยนะเล่นกันทั้งทีมเลยนะคุณก็วิ่งมากดตรงนี้โบ๊ะพอคุณกดปุ๊บผมจะบอกว่าถูกกี่ภาพแล้วคุณก็สลับใหม่ถ้าถูกหกภาพจะได้โบนัสอีกห้าคะแนนแต่ถ้าเกิดว่าถูกหกภาพทั้งคู่ทั้งสองทีมใครทำเร็วกว่ากันก็จะได้โบนัสห้าคะแนนนั้นไปเข้าใจแล้วนะครับตอนนี้เล่นกันเป็นทีมเลยใครจะเป็นคนสลับภาพครับ โซเซฟเหรอ
โซเซฟไหม
เป็นผู้ชายคนเดียวให้ให้ให้เขาเป็นคนวิ่งกลับไปกลับมา
ผมไปเองก็ได้ อ่าผมเป็นคนวิ่งดีกว่า
แล้วคุณสามคนช่วยกัน
เป็นคนช่วยกัน
สี่คนอ่ะเล่นด้วยกันเลย พร้อมจับเวลา
นั้นยังหรือยัง
ไปเลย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 
เอาเลยเริ่มไป
อ๋อ
อันแรกเลย
อ่ะขยับ
อันนั้นอัน
เริ่ม
นี้หนึ่งปึ้ง
แรกอันนั้นมาหลังๆอ่าอันนั้นมา
เออ ไอหัว หัวฟูหัวฟู
กลางๆก่อน
อันนี้ไปสอง
อันที่สอง
บัวที่สอง
อ่าอันที่สอง
อ่าบางระจันอันที่สาม
เออ
บางระจันคือนี่นี่
อันนั้นใช่อันนั้นอันที่ห้าลองดูก่อน
อ่ะถูกแล้ว
อ่ะปิ๊งเลย
อ่ะลองดูก่อน
สลับสลับอันนี้ก่อนได้ไหมสลับ
ปิ๊งเลยกดเลย
กดแล้วครับถูกทั้งหมดหนึ่งภาพ
สลับเหรอ
โอ้
ลองสลับนี้ไหม
ต้องมีตรงไหนที่สลับ
อันนี้สลับไปนี้
สลับสองอันนี้ก่อนสองอันนี้
เออลองสลับดู
อ่ะสลับนี้ก่อน
ก่อน
ปึ๊บ
แล้วก็สองอันกลางไหมสองอันกลาง
เดี๋ยวลองปิ๊งก่อนไหม
เอ้ย
สองอันกลาง
สองไม่ใช่ สองกับสามสลับสองกับสาม
ไม่ไม่ชิว่าสลับชิว่าสลับแค่นี้ก่อนจะได้รู้ว่าถูกเปล่า
โอเคโอเค
ถูกทั้งหมดสองภาพ
เฮ้ยด้านหลัง
แต่ว่าอันนี้มีถูกละ
ด้านนี้ไม่ถูกหนึ่ง
มีถูกแล้วโอเคงั้นสลับสองกับสามดูสองกับสามอ่ะนิดนึง
เออ ไม่ใช่หรอเอออะลองดูไปไปปิ๊งปิ๊ง
ลองดูลองดู
อ่ะ
เข้าใจปะ
ถูกทั้งหมดสี่ภาพ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่า
แปลว่านี้ถูกแล้ว
ไม่งั้นก็ต้อง
แสดงว่าสองอันนี้มีผิดสลับอันนึง
ไม่ ลองสลับสอง
เฮ้ยอันนี้แปลว่าถูกแล้วดิ
สอง
สี่กับห้าไหมสี่กับห้า
เมื่อกี้สี่เหรอ
สี่กับห้าลองดู
ด้านหน้ามีผิดหนึ่งนะพี่
ถูกทั้งหมดหกภาพ ถูกทั้งหมดหกภาพ
พี่เก่งมากอ่ะพี่เก่งมาก
มัวมาก
โอ้โหเขาเขามีวิธีการคิดไงของสาวๆเขาจะแบบว่าสลับอย่างนี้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 ไป
เฮ้ย
จนได้ถูกหมดเลยใช้เวลาห้าสิบเก้าวินาที
พี่เก่งมากอ่ะ
สุดยอดสุดยอดอ่ะมาไล่ดูกันนะครับอันนี้ปล้นนยะสองห้าสี่แปดนะครับอันนี้หอแต๋วแตกแหวกชิมินะครับสองห้าห้าสี่นะครับอันนี้หอแต๋วแตกแหวกงวกงวกสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ หอแต๋วแตกแหกนะคะสองห้าห้าแปดนะครับ อ่ะหอแต๋วแตกแหกไปไม่รอแล้วนะสองห้าหกหนึ่ง อันนี้พจมานสว่างคาตาสองห้าหกสามครับ
นี่ เรื่องนี้หนูเล่นหนูยังจำไม่ได้เลยอ่ะ
อันนี้เหรอ
สว่างคาตา
พจมานเนี่ยใช่
โอ้หนูเล่นด้วย
หนูเล่นด้วยหนูยังจำไม่ได้เลยว่ามาจากเรื่องหนูเนี่ย
เอ้า
อย่าว่าแต่น้องเลยไอ้นี่ก็เล่นยังเรียงไม่ถูกเลย
เออไอ้แท็กเล่นเยอะด้วย
แล้วเล่นทุกเกือบทุกภาค
เล่นเล่นเล่นเยอะด้วยอันเนี้ยเอออ่ะโอเคเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ห้าสิบเก้าวินาทีนะครับหกคะแนนหกภาพ
ว้าวนะห้าสิบเก้าวิยังไม่ถูก
เอาแหละพวกคุณ
เยี่ยมเยี่ยม
จะได้เจอกับ
โอ้โห
ดาราคนไหน มาแล้วครับผมหกภาพปราบเซียนของพวกคุณทีมคุณต้องไม่ยอมแพ้เหมือนกันครับใครจะเป็นคนที่สลับ
ครับ
สุภาพบุรุษเยอะแยะเลย
เฮ้ยคุณคุณคุณนั่งคุณคอยวิเคราะห์
โอเคโอเค
ผมควรจะ
พี่หอยไป
ไอ้นุ๊กยิงนี่ก็ได้
อะไรนะ
นี่ก็ได้
ไม่ไหวเท่าผม
จริงเหรอ
ขาสั้นแบบหนูถีบจักร
ขอออกขอออกเอ้ย
พร้อมนะเปิดภาพเขาคือใคร
เชียบ
ใครอะ
นั่งเถอะ
ไม่มึงช่วยคิดดิมึงช่วยคิดเดี๋ยวช่วยวิ่งเอาวิเคราะห์วิเคราะห์เอา
แล้วหน้าเหมือนกันทุกภาพ
โอ้แล้วหน้าหน้ามันเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
สองอันนั้นน่าจะเป็นแรกๆต้นๆนะ
พร้อม
พร้อม เริ่มครับไป
เอาไหน
สลับสิ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่พี่เอาชมพูอันนั้นอ่ะไว้อันหนึ่ง
จริงดิ
โอ้ยขาก็สั้นรีบๆเดิน เออ
แล้วนี้ อันนี้อันนี้ไว้ไหน
ไว้สี่ไว้สี่พี่ไว้สี่ไว้สี่
ไว้สี่ไว้สี่หนึ่งสองสามสี่
พี่ลองกดหน่อยลองกดหน่อยลองกดหน่อย
ลองกดพี่
ลองกดเลยลองกดเลย
วางเร็วๆดิวางเร็ว
ลองก่อน
ๆวางเร็วๆเออเออกดกดถูกทั้งหมดหนึ่งภาพ
อันนี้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 
แต่ก็สองกับสามไปย้ายที่ที่อื่นเลย
อะไรนะ
เอาสองกับสี่
อันนั้นแล้วต้องเชื่อต้องเชื่อ
ไอ้แท็กแท็กดูดิ
เอาสองกับห้าไป
อะไร
เลย
สามสามกับสี่สลับกันก่อน
สามกับสี่
เอาสลับกันก่อน
สลับเลย พี่ขออันนั้นไปไว้อันหนึ่งได้ปะ
อะไรนะ
เอาอันหัวตั้งไปไว้อันหนึ่งได้ปะ
ไอไอหัวเนี่ยเหรอ
ไอหัวตั้งอ่ะไปไว้อันหนึ่ง
หัวตั้ง
เอาไว้อันหนึ่งได้ปะ
อันไหนคือถูกหนึ่งอ่ะพี่ต้องลองไปกดก่อน
กดเลยกดเลย
พี่ลองกดดูก่อนเผื่อผิด
ถูกทั้งหมดสองภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกตมาดูหนังกลางแปลงไงมาดูหนังกลางแปลงไง
พี่สลับข้างหลังเลย
สี่กับห้าสลับกัน
เออ
อันนั้นหกหก
อันนั้นห้ากับหก
อันนั้นห้ากับหก
บอกสี่กับห้า
แต่ว่าอันนี้สีขาวๆนะจานสุดท้ายปะ
กดกดพี่กด
พี่กดก่อน
กด
ถูกทั้งหมดสองภาพ
สามกับหก
พี่สามกับหกสลับกัน
สามกับหกสลับกัน
อันนั้นสี่
สามหกหนึ่งกับสอง
โอ้โห
ไหนพี่ลองก่อนลองก่อนก็ได้ อันนี้กี่เมื่อกี้สองใช่ป่ะอันนี้เท่าไหร่
ถูกทั้งหมดหนึ่งภาพ
โอ้ย
แล้วจำไม่ได้
เชื่อพี่นะ
อันนี้ไหม
อันนี้หนึ่งเชื่อพี่
หนึ่ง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 
อันนี้หนึ่ง
หนึ่ง
แต่เมื่อกี้มันถูกสองมาแล้ว
อันนี้
ไม่น่าไม่น่า
สองกับเออสลับไปเลยสลับตามพี่หอยเลยพี่หอยเลย
โอ้หลังไม่ดีแล้ว
ไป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 
พี่กดก่อนกดก่อน
กดเลย กดกดกด
ศูนย์
กด
ถูกทั้งหมดศูนย์ภาพ หมดเวลา
เป็นไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ ยิ่งทำยิ่งคะแนนลด
เฮ้ยมีใครก็ทำได้แบบพวกเราอะมีใครก็ทำได้แบบพวกเรา
เป็นไงเป็นไง แต่เราเลยเราเคยขึ้นไปสุดที่สองนะ
เออเคยสุดนะ
เคยสุดไปที่สอง
เออ แล้วหน้ามันใกล้
อ่ะ
เอาใหม่
กันหมดเลย
อันแรก
เอาใหม่
คุณว่าอันแรกสุดเลยอ่ะคืออันไหน
อันนี้
อันนี้ถูกแล้ว
อันนี้เหรอ
อันนี้ถูกแล้วปะ
อันนี้ใช่ไหม
หรือดีเจนุ้ย
น้องคนนี้เหรอ
ความจริงคือ
ผมว่าอันนี้อันแรกปะ
ดีเจนุ้ย
ฮะ
ดีเจนุ้ยอันแรกปะ
ดีเจนุ้ยอันแรก
อันนี้อันแรกปะ
ไม่ไม่
เฮ้ย
ไม่ใช่
อันแรกคืออันนี้ อันนี้หอแต๋วแตกแหกกระเจิงสองห้าห้าสองอันที่สองคือดีเจนุ้ย
เอาเหรอ
อันนี้ที่สอง
ไม่ได้เลยอ่ะ
ยากอ่ะ
แล้วก็อันนี้ที่สาม
เออ
แล้วก็อันนี้สุดท้าย
อ๋อนี่ถูกอันเดียวคืออันนี้
อันนี้คือถูกแล้วก็อันนี้ที่สี่
อันเนี้ยเรื่องเนี้ยพจมานเนี่ย
เออแล้วก็ สุดท้ายคืออันนี้ นี่
คุณวิลลี่ฮะ
ครับ
เคยมีทีมไหนที่ไม่ถูกเลยแบบเรามั้งไหมฮะ
ตั้งแต่ทำมาสิบปีเนี่ย ไม่มีทีมไหนที่เอ่อทำ performance แย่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 เหมือนทีมคุณเลยครับ สรุปจบเกมไปนะครับตอนนี้ทีมของคุณอาโซเซฟนะครับนำอยู่สิบสี่คะแนนเพราะว่าได้โบนัสอีกห้าด้วยได้ไปหกบวกห้าบวกสามเป็นสิบสี่ต่อสามคะแนน อันต่อไปสนุกแน่นอนครับพวกนี้อยู่กันเต็มๆเดี๋ยวปาร์ตี้กันต่อกับใบระเบิด
เกมที่สองเกมภาพปราบเซียน ทีมหนูอะได้พี่โกติซึ่งพี่โกติคือหน้าเหมือนกันหมดเลย มันก็เรียนยาก แล้วคือทีมหนูอะเออก็ถามว่าช่วยกันก็ช่วยกัน แต่ว่าตอนแรกได้สูงสุดคือสองคะแนนสองเสร็จปุ๊บสลับไปสลับมาเหลือหนึ่ง <laughs> แล้วก็สลับไปสลับหนูเหลือศูนย์ก็คือหนู ได้ศูนย์คะแนน ไม่เป็นไรรู้สึกว่าทีมหนูแบบว่าสามัคคีกันมากแบบว่าช่วยกันทุกคนอะไรก็ได้ศูนย์ก็ชิลๆค่ะไม่เป็นไรแต่ว่าเกมหน้าหนูชนะแน่นอน อันนี้ชัวร์มั่นใจ